หลายคู่หลายคนก็ถามมานะครับผมว่าศาลปู่ตาของเฮานะครับเพื่อสิเริ่มสร้างมื้อใดนะครับผมตอนนี้ฝนยังตกอยู่พี่น้องนะผมเฮ็ดมันก็สิลำบากเพราะว่าคิดว่าจะทำใหม่คือจะทำเป็นโครงเหล็กนะครับผมโครงเดิมโครงเก่าเนาะเป็นโครงไม้นะครับปวกกินพี่น้องอันตรายนะครับผมมันก็เฮ็ดบ่แล้วบ่เป็นอย่างที่จังหลายๆปีไปมันก็ปวกกินมันก็ก้อนกะสิ ฮักคือเก่านะครับผมก็สิเฮ็ดเป็นโครงเหล็กแต่บ่ให้เป็นแบบถาวรไปเลยนะครับผมตอนนี้ฝนยังตกอยู่พี่น้องพยากรณ์อากาศบ้านเฮาก็คือฝนตกพี่น้องเอ๋ยก็สิเฮ็ดลำบากก็น่าจะบ่เกินสิ้นเดือนนะครับผมเพราะว่าหลายคนหลายหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ถามมาเนาะ <laughs> ช่างวุฒิเอ้ยสิเริ่มเฮ็ดมื้อใดเนาะสิเริ่มเฮ็ดมื้อใดนะครับผมก็สิบ่เกินสิ้นเดือนนะครับผมฝนเซาฝนซาจักหน่อยแล้วก็สิเริ่มสร้างให้เพิ่น นะครับผมบาดนี้พี่น้อง <coughs> บาดนี้ช่างวุฒิสิมาขอเว้าเด้อนะครับผม คนที่เพิ่น อ่ายินดีช่วย ทำบุญด้วยใจเพิ่นบ่ปากบ่เว้าหยัง <laughs> เพิ่นเฮ็ดด้วยใจ นะครับผมสมทบมาพัน ห้าร้อยสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นก็ทำด้วยใจ เพิ่นบ่ได้เว้าหยังวันนี้คนบ่ช่วยพี่น้อง คนไม่ได้ร่วมบุญ ปัดมาตั้งคำถามมาถามแนวนั้นแนวนี้ เป็นหยังคือบ่เอา เข้าบัญชีปู่ตาคือต้องเอามาเข้าบัญชีช่างวุฒิหลายคนก็ถามเนาะเออ <coughs> วันนี้บางคนก็ว่า เฮ็ดเฮ็ดหยังช่างวุฒิเงินเก็บเพิ่นก็มีช่างวุฒิเฮ็ดเพื่อหยังเฮ็ดเฮ็ดดีสัง นะพี่น้อง ช่างวุฒิก็เออคนเฮานี่ก็แปลกเนาะคิดบ่คือกัน นะครับผมจะมาขอตอบคำถามคำถามแรกก่อนว่าทำไมไม่เอาเข้าบัญชีปู่ตาปู่ตาไม่ปู่ตาไม่มี ปู่ตาไม่มีบัญชี นะครับผมปู่ตาเพิ่นบ่มีบัญชีเลยพี่น้องเด้อทีนี้ <coughs> ช่างวุฒิทำ เพิ่นก็บ่ได้มาขอกับช่างวุฒิดอก ทางผู้นำเพิ่นก็บ่ได้มาขอร้องให้ช่างวุฒิทำ ทางปู่ตาเพิ่นก็บ่ได้มาขอร้องให้ช่างวุฒิทำ เป็นอย่างช่างวุฒิคือทำ ที่แรกทีแรกเลย <coughs> ช่างวุฒิทราบข่าวว่าศาลปู่ตาล้มก็คุยกันกับทีมงานทีมงานช่างวุฒินี่ ทีมงาน อ่าสายม่วนสายมักม่วนว่างๆมาเฮาก็สังสรรค์กันกินเล่นทำหัวร้องทำเพลงกันธรรมดานะครับผมก็คุยกับทีมงานทีมงานก็โอเคตกลง คิดว่าจะทำแค่ประมาณ สองสามพัน ไปสมทบ นะครับผมที่แรกครับคิดว่าจะไปสมทบ ในประมาณ สองสามพัน นี่แหละนะผมก็บัญชีช่างวุฒินี่แหละนะครับผมช่างวุฒิทำก็คือไม่ได้ไปเรียอะไรจากใคร บ่ได้ไปทักแชทหาไปบ่ได้ไปไปขอเพื่อนคนนี้ว่า เฮ็ดบุญกับผมบ่เฮ็ดบุญกับข่อยบ่ <coughs> ไม่ได้ทำแบบนั้นนะผม ในนี้ช่างวุฒิคิดว่าทำแค่สี่ห้าหกคนกับทีมงานพันสองพันแค่นี้ช่างวุฒิก็เลยลงเฟซไปลงเฟซไปก็สายบุญก็หลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าเขาเห็นช่างวุฒิทำมาหลายงานแล้ว เขาศรัทธาในตัวผม ในการทำงานเขาเลื่อมใส เขาเชื่อในเราทำงาน เราทำด้วยความโปร่งใส เราทำด้วยใจ เขาก็เลยเฮ็ดนำพี่น้อง <coughs> เป็นแบบนี้แหละที่ไปที่มานะครับผม ทีนี้ประเด็นที่สอง เฮ็ดเฮ็ดหยัง เงินเก็บเพิ่นก็มี ที่รักครับ ที่รักฟังผมนะ <laughs> ฟังผมเด้อ คนที่ตั้งคำถามนะครับผม เงินเก็บมีไม่มีผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าผมมีจิตใต้สำนึก ผมเป็นลูกหลานของเพื่อน ลูกหลานปู่ตา ลูกหลานชาวบ้านดงยอ ผมอยากสร้าง อยากร่วมทำบุญ สร้างให้เพิ่น สร้างให้ท่าน <coughs> คิดเอานะครับผม ทุกข์ใจมาไปหาเพิ่น ไปนบไปกราบไปขอเพิ่น ให้เพิ่นซอย เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาไปกราบไปขอพรให้เพิ่นปัดเป่าออกให้ กะหายกะดีกะเซามา หลายคู่หลายคน ลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็ไปขอพรให้เพิ่นไปปกปักรักษา <coughs> ไปปกปักรักษานะครับผม ทีนี้เวลาปู่ลำบาก ปู่เจอวิกฤตเจอเหตุการณ์แบบนี้ บ้านปู่โดนพายุพัดถล่ม เราจะมองข้าม เราจะไม่ช่วยเลย มันกะบ่งามปานใดพี่น้อง ยามบ่เป็นจั่งใดมา มาหาเพิ่น มากราบมาไหว้มาปลดทุกข์เพิ่น มาขอพรเพิ่น เราสำเร็จ เราจะมองข้ามเหรอครับ ใช่ไหม ยามกราบเราก็กราบเพิ่น ยามไหว้เราก็ไหว้เพิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านดงยอของเราสู่ผู้สู่คน พี่น้อง เราอย่ามองข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขนาดเฮือนเฮาก็จะมีหิ้งพระ วันพระวันศีลยังไปนบไปกราบไปไหว้เพิ่น ศาลปู่ตาก็เหมือนกันนะครับผม เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ นะครับผม ช่างวุฒิก็เลยทำนะครับผม เงินเพิ่นเสียมาจากไส ปู่ตาไม่มีเงินเดือน <laughs> ย้ำนะครับ ปู่ตาไม่มีเงินเดือน <coughs> จะรอเอาเงินมาจาก อ่า ปีใหม่ สงกรานต์ ลงนา อ่า หลังจากเฮ็ดนาแล้วเลี้ยงเพิ่น ก็แค่บริจาคคนละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อย่างหลายก็แค่ร้อยหนึ่งนะ ปีหนึ่งก็จะได้เท่าไหร่ล่ะ เอาแม่นบ่ล่ะ คิดเลยนะครับ ปีหนึ่งก็สิมีเงินเก็บส่ำใดปู่ตาเฮานะครับผม เราไม่ต้องไปคิดว่ามีเงินเก็บหรือมีเงินเก็บ ใจเรามี เรามีใจไหม เฮาเลื่อมใสศรัทธาส่ำใดนะครับผม เฮาเฮ็ด เราอย่าถามนู่นนี่นั่น เฮาอย่าถามเพิ่นเงินเก็บเงินหยัง เฮาบ่ต้องถาม ถ้าเราอยากทำบุญด้วยใจ เฮาเฮ็ดพี่น้อง แสดงพลังให้ปู่เห็น ว่าบางเทื่อปู่อาจทดสอบก็ได้ บางครั้งปู่ท่านมาทดสอบ พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ ทดสอบลูกหลานบ้านเฮาก็ได้ เออเนาะยามอันนั้นอันนี้มาสู่มาหาปู่ยามปู่แบบนี้สู่รถทิ่มสู่รปะปู่เนาะนะบางครั้งปู่ท่านมาทดสอบก็ได้ บางที่เฮาร่วมใจกันเฮ็ดสร้างให้เพิ่นใหญ่โตอลังการงานสร้างสวยงามกว่าเก่าบ่แน่บ้านเมืองเฮาหมู่บ้านเฮาอาจเจริญรุ่งเรืองขึ้นแบบ อันใดบ่เป็นตาใดก็ได้ได้แบบมาง่ายๆรุ่งเรืองเฮืองเฮืองขึ้นมาพี่น้อง ไม่แน่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอย่าลบหลู่นะครับผม สิ่งที่เรากราบไหว้บูชาเราเคารพนับถือ เราอย่าลบหลู่นะครับ อย่าลืมบางครั้งท่านอาจมาทดสอบก็ได้เด้อช่างวุฒิจะบอกนะครับผม บางครั้งปู่มาทดสอบว่า ลูกหลานบ้านเครือเฮานี่สิฮักแพงเพิ่นส่ำใดยามเพิ่นเจอวิกฤตมาลูกหลานเฮาสิซอยเพิ่นอยู่บ่บางครั้งท่านอาจมาทดสอบก็ได้นะนะครับผม เอากับบ่มีอย่างหลายก็สิมาเว้าแค่นี้นะผมมาตอบประเด็นสองประเด็น <laughs> ประเด็นแรกก็ถามมา <coughs> ก็บอกเข้าบัญชีปู่ก็ตอบไปแล้วเด้อ <coughs> ประเด็นที่สองสร้างเฮ็ดหยังเงินเก็บเพิ่นก็มีตอบเลยเด้อพี่น้องฟังเอาอยู่ในคลิปที่เว้ามา <laughs> กำหนดสร้างก็คือว่านั่นแหละครับฝนเซาฝนซาแล้วก็สิเริ่มสร้างให้เพิ่นก็สิบ่เกินสิ้นเดือนนะมะนะครับนะครับ สร้างก็สิเป็นโครงเหล็กพี่น้องโครงไม้ก็ยัดปวกกินนะพี่น้องเนาะเอาสมมุติก็เอาส่ำนี้ล่ะมาขอเว้ามาขอบรรยายส่ำนี้นะครับผมกะก่อนอื่นนะผมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผมลูกหลานบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องปนยของเฮาหลายผู้หลายคนทุกท่านทุกรายชื่อ ที่เพิ่นมาร่วมร่วมบุญสมทบสร้างศาลปู่ตากับช่างวุฒินะผมขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับผม แล้วก็สิขออำนวยอวยพรให้ปู่ตาบัดเดียวของเฮาปกปักรักษาสู่ผู้สู่คน ให้อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน โรคภัยไข้เจ็บในตนในตัวให้ขจัดปัดเป่าออกไป มีแต่หั่งแต่มีแต่ร่ำแต่รวยถูกหวยรวยเบือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขึ้นเงินในมือกำขึ้นคำในมือกอบตะเวนขึ้นขึ้นพร้อมตะเวนตะเวนตกมีเงินหมื่นเงินแสนแบดมือมาได้แก่มณีโสดพี่น้อง อันใดว่าเป็นตาใดก็ให้ได้อันใดว่าเป็นตาหั่งแต่มีก็ขอให้หั่งให้มีร่ำรวยสวยงามสู้ขู่สู่คนนะพี่น้องเด้อนะครับผมลูกหลานที่ตั้งจังหวัดที่ตั้งประเทศ ที่เพิ่นร่วมสมทบสร้างบุญมาครั้งนี้ก็ขอให้ปู่ตานำไปปกปักรักษาสู้ขู่สู่คนสาธุสาธุเฮงเฮงปังปังร่ำรวยสวยงามมันยืนมันยืนสาธุสาธุสาธุ